แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยสถิติที่ส่ง 3 นักเตะแนวรุกอย่าง อเลฮานโดร การ์นาโช ราสมุส ฮอยลุนด์ และมาร์คัส แรชฟอร์ด ลงสนามและปีศาจแดงไม่เคยแพ้คู่ต่อสู้ การจับคู่ 3 ประสาน แนวรุกอย่าง อเลฮานโดร การ์นาโช ราสมุส ฮอยลุนด์ และมาร์คัส แรชฟอร์ด ลงสนามพร้อมกัน และสร้างผลลัพธ์ที่น่าประทับใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเลือกผู้เล่นที่มีความเข้ากันได้ดี และสามารถเสริมสร้างกันและกันในสนาม การย้ายการ์นาโชมาเล่นฝั่งขวา เพื่อให้ทั้ง 3 คนลงเล่นพร้อมกันนั้นเป็นการปรับเปลี่ยนที่ชาญฉลาดจากนายใหญ่ยูไนเต็ดซึ่งช่วยให้ทีมมีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้น สถิติการชนะ 86% เมื่อทั้ง 3 คนลงเล่นร่วมกันนั้น บ่งบอกถึงการทำงานร่วมกันที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการสร้างโอกาสและประตู ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะได้ แต่ยังเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นและสร้างบรรยากาศที่ดีในทีม การ์นาโช ฮอยลุนด์ และแรชฟอร์ด แต่ละคนมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ทำให้พวกเขาเป็นการจับคู่ที่อันตรายสำหรับคู่แข่ง การ์นาโชมีความเร็วและความคล่องแคล่ว ฮอยลุนด์มีความสามารถในการยิงจากระยะไกล และมีสถิติการทำประตูที่ดี ในขณะที่แรชฟอร์ดมีความเร็ว การเลี้ยงบอลที่ดี และความสามารถในการทำประตู การรวมตัวของพวกเขานำไปสู่การสร้างโอกาสและการทำประตูที่หลากหลาย ซึ่งทำให้ยากต่อการป้องกันจากคู่แข่ง